เจ้าเบิ่งพ่อใหญ่ติล่ะ จะว่าเอาอิหยังมาต่อให้ฉันล้างรถแหมพู้นน่ะ คอลอแคแลโอ้ยเงิดหลาย เบิ่งเด้อสิโชว์ฝีมือพ่อใหญ่เด้อบาดนี้เบิ่งเด้อเปิดก่อนบาดนี้หรือเปิดแล้วป๊าดพู้นน่ะเบิ่งเลาติล่ะจักว่าเอาท่ออิหยังมาต่อคอลอแคแลให้ฉันล้างรถป๊าดพี่น้องปรับได้เด้บัดนี้ปรับได้เด้พี่น้องแนมเบิ่งเด้อพู้นน่ะปรับได้เด้หัวมันน่ะ หัวก็ปรับได้เด้ค่ะพู้นน่ะป๊าดบ่ต้องไปผลิตไสเลยพ่อใหญ่ผลิตให้กัน เธอล้างรถเลย เธอล้างรถเลยเลาว่าป๊าดพี่น้องหัวนี่ก็ปรับได้เด้บัดนี้พี่น้องพู้นน่ะ ธรรมดาที่ไหนโอ๊ย หลุดซ้ำอู้ยตายแล้วว่าสิโชว์พี่น้องมึงเนี่ยโอ๊ยตายตายตายโอ๊ยอยากอายเด้บัดนี้บัดนี้พี่น้องมึงเนี่ยฝา ฝาก็เอามาเจาะรูโอ้ยอยากอายพี่น้องเด้บัดว่าสิโชว์ฝีมือพ่อใหญ่พ่อใหญ่ไม่ผ่านนะคะ อ่าสุไม่ให้ผ่านนะคะอยากม่วนพี่น้องปรับได้เด้บัดเอาลองอีกครั้งหนึ่งนะพี่น้องมึงนะปรับได้เด้พู้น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 โอ๊ยโอ๊ยพู้นน่ะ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 ป๊าดพู้นเจ้าคือเก่งแท้ป๊าดเอาฝา เอาฝาขวดมาปรับไอ้มาเจาะรูค่ะพี่น้องโอ๊ยพี่น้องกันอืมเนาะเฒ่าก็บ่เฒ่าซื่อๆหัวดีนำเนี่ยพี่น้องฝาขวดแหมนางเอามาเจาะแหมโอ้ โอ้ยอยากหัวเด้โอ้โอ้โอ้ยอยากหัวอือๆป๊าดเก็บให้นางก่อนนางภูมิใจหลายพี่น้อง <laughs> โอ้ตายตายปิดก่อนบัดนี้อุ๊ยเนี่ยเปิดตัวนี้อืมพี่น้องไปว้ายเต็มเลยบัด